สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LongperdpaiOracle Channel นะ Pick a Card วันนี้หัวข้อเราดูเป็นยังไงในสายตาคนอื่น คนทั่วไปไม่ได้แบบเจาะจงไปที่ความรักความสัมพันธ์หรืออะไร เป็นคนทั่วไปเลยอ่ะ เออ คนภายนอก มีให้เลือกทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่งจะเป็นไพ่ใบนี้นะคะ กองที่สองจะเป็นไพ่ใบนี้ กองที่สามจะเป็นไพ่ใบนี้ โอเค สามารถเลือกคำทำนายจากหน้าไพ่หรือทำสแตมป์ข้างล่างก็ได้ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งไพ่ใบนี้โดดเด่นในคนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่มีความเครียด ความคิดเยอะ ความคิดมาก และเต็มไปด้วยความกังวล คนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการสอนคำแนะนำ การให้คำแนะนำ การแชร์คำพูดประสบการณ์ชีวิต เล่าถึงอดีตที่เคยผ่านมา เล่าถึงเรื่องราวต่างๆอ่ะ เออ บางคนในช่วงนี้ชีวิตค่อนค่อนข้างที่จะตามหน้าไพ่เลย เจออุปสรรคมากๆ เหนื่อยมากๆ แต่ก็สู้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยเลย ยังไม่ได้เอาไพ่ออกจากกองเลย เดี๋ยววันนี้ใช้สำหรับนี้ <laughs> ขอแกะก่อน เดี๋ยวจะขอเช็คพลังงานความไม่ใช่ความสัมพันธ์ด้วย มันชินน่ะ มันพูดจนชินอ่ะ เดี๋ยวจะขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งในช่วงนี้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะแบบ เอ้ย เราเลือกถูกกองหรือเปล่า ใช่เราไหม เราฟังกองนี้ต่อได้ไหมอ่ะ เก้าไม้ สามเหรียญ แล้วก็จริงๆมันเป็นไพ่ลักษณะคล้ายเด็กถือเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นสี่ดาบ มีเลขสาม เลขสี่ เลขเก้าในวันเกิดได้ ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนหน้านี้ ถ้าไม่ป่วยจนรู้สึกไม่อยากทำอะไรก็ออกแนวแบบว่าอยู่ในช่วงที่จำศีล รู้สึกขี้เกียจ รู้ว่าควรทำอะไรแต่ก็ไม่ทำ มันเป็นลักษณะของคนที่เคยเคยเจอคนประเภทนี้ปะ ไม่ได้ว่านะ แต่แบบว่า อ่ะ เครียดเรื่องเงินเหรอ เธอลองหาอาชีพเสริมสิ แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่า เราให้ทำอะไรอ่ะ แต่จริงๆเป็นชีวิตเราเราควรคิดเองปะ แล้วก็ อ่ะ คนก็อาจจะแบบ งั้นลองขายอันนี้สิ ขนมหวานไหม ไม่เอาอ่ะ ทำไม่เป็นไม่ถนัด อ่ะ งั้นถ้ายูเป็นครู ยูรับสอนพิเศษไหม กองที่หนึ่งก็จะบอกว่า ไม่เอาอ่ะ ไม่มีเวลาเลย แค่สอนปกติก็เหนื่อยมากๆแล้ว มันมีแต่คำว่าแต่แต่แต่อะ รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันเป็นอุปสรรคไปหมด มันก็เลยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า อ่ะงั้นอยู่เฉยๆแล้วกัน ไม่ทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไรสักที ไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสักทีนึง ก็อยู่แต่แบบนั้น อ่ะ ทีนี้ไพ่บอกว่าในช่วงนี้น่าจะมีในลักษณะของการติดขัดปัญหา บางคนอาจจะใช้ในเรื่องของเงินสีเทา การใต้โต๊ะ การ อ่ะ บางคนไม่ได้ ไม่ ไม่ใช่ในเรื่องของการใต้โต๊ะ แต่ว่า เรียกได้ว่าใช้เงินแก้ปัญหา มีในเรื่องของ ความเหนื่อย อุปสรรค ติดขัดนิดนึง เล็กๆน้อยๆ ใกล้สำเร็จแล้วสิ่งที่ทำอยู่ และดันมามีปัญหา อ่ะ เรียกได้ว่าสมมติกำลังเดินทางอยู่จะไปถึงจังหวัดที่จะไปแล้ว จะถึงปลายทางแล้ว แต่รถเสียกลางทางอะไรเงี้ย มันก็ต้องแก้ปัญหาเพื่อที่จะต้องไปถึงจุดนั้นในช่วงนี้ ช่วงนี้เด่นในเรื่องการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม การใช้ความร่วมมือกันความสามัคคี แล้วจะเกิดความสำเร็จมากๆ กองที่หนึ่งในช่วงนี้เด่นในเรื่องการเงินต่อให้ใช้เงินเยอะมากๆ มี passion ในการใช้เงินก็จริง แต่ไม่เคยติดขัดในเรื่องการเงินเลย มีเงินเข้ามาตลอด อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ อืม พฤษภ คนเกิดวันศุกร์ กุม แล้วก็เมถุน กรกฎค่ะ อ่ะงั้นขอดูหน่อยว่า เราดูเป็นยังไงในสายตาคนอื่น คนทั่วไป ให้ไพ่บอกนะ กองที่หนึ่งดูเป็นยังไงในสายตาคนทั่วไป สายตาคนอื่น กองที่หนึ่งดูเป็นยังไงในสายตาคนอื่น น่าเอ็นดู กองที่หนึ่งดูเป็นคนยังไง ดูเป็นยังไงในสายตาคนทั่วไป ในสายตาคนอื่น ห้าไม้ Wheel of Fortune เอ่อ สิ่งที่ไพ่อะบอกอะ มันคือตัวเราในมุมมองคนอื่น เราสามารถเถียงได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะ แต่ไพ่มันขึ้นมาในลักษณะนี้ อ่ะ เราดูเป็นยังไงในสายตาคนอื่น สามเหรียญ The Hermit แล้วก็ The Universe หรือ The World ใต้สำรับเป็น Elder of Swords King ถือดาบ อืม จริงๆกองที่หนึ่งเนี่ย คนอื่นเขามองประมาณนี้ค่ะ พูดจาขวานผ่าซาก อ่า เอาตัวเองเป็นหลัก กดดันตัวเอง ใช้ชีวิตด้วยตัวเองคนเดียว จัดการตัวเองทุกอย่าง เป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างที่จะมีคอนฟลิกต์มากๆ ก็อย่างที่บอกไปเลย เขาอะมองว่าแบบมาด้วยกัน ทำด้วยกัน เสนออะไรไปก็ไม่เห็นด้วยเลย ไม่เอาเลย ไม่อยากทำอะไรสักอย่าง มีปัญหาขัดแย้งตลอด คอยแย้งตลอด แล้วเขาอะมองว่าคนอื่นทั่วไปมองว่ากองที่หนึ่งอะถนัดกับการทำงานคนเดียว ไม่ถนัดกับการทำงานกลุ่ม ชอบตัดสินใจด้วยตัวเอง ชอบขยับขยายทุกอย่างด้วยตัวเอง ลงมือทำด้วยตัวเองตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผน การลงมือทำ การคิดวิเคราะห์ เขามองว่ากองที่หนึ่งชอบทำงานคนเดียว สันโดษ ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ชอบทำงานกลางคืน ใช้ชีวิตกลางคืนเหรอ แต่ถามว่าเขามองว่ากองที่หนึ่งเข้ากับสังคมไม่ได้ไหม ก็ไม่ เขาก็มองว่ากองที่หนึ่งชอบทำงานคนเดียว ชอบใช้ชีวิตคนเดียว แต่พอทำงานด้วยได้ ตกลงกันได้ ทุกอย่างก็ราบรื่นดีนี่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่กองที่หนึ่งคุยด้วยเท่านั้นเอง เขามองว่ากองที่หนึ่งเอาตัวเองเป็นหลัก มีความสุขในโลกของตัวเอง มันไม่ใช่คำว่าโลกหมุนรอบตัวเอง แต่ว่ากองที่หนึ่งมันมีความเป็นเด็กในตัวเองที่ ที่หล่อหลอมให้เป็นทุกวันเนี้ย เออ บางมุมบางวันก็น่ารัก บางวันก็ใจร้อน บางวันก็คิดถี่ถ้วน บางวันก็ไม่เอาอะไรเลย บางวันก็ต่อต้าน เขาก็เลยมองว่าจริงๆแล้วกองที่หนึ่งมันเอนเอียงไปในลักษณะของการที่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมากไปหรือเปล่า แต่พอเข้าสังคมพอทำงานด้วยกันได้มันก็ดีมันก็มีความสุขดีแล้วทำไมถึงไม่ทำล่ะ เออทำไมถึงไม่แฮปปี้กับตรงนี้หรอ หรือเธอชอบชอบเป็นผู้นำใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ชอบรับมือด้วยตัวเองใช่ไหม ถึงจะมีความสุข ประมาณนี้เลย โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่สองไพ่ใบนี้โดดเด่นในคนที่เกิดวัน อ่า วันอังคาร วันพุธ คนที่นับถือพระพิฆเนศ คนที่เด่นในเรื่องศิลปศาสตร์ คนที่คล่องมากๆในงานฝีมือหรือบางคนอ่ะ ไม่ได้เด่นในศิลปศาสตร์หรืองานฝีมือแต่นับถือพระพิฆเนศเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว เออ คอยขอความช่วยเหลือจากท่านอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่คนตรงเนี้ย เออ ประสบความสำเร็จนะ เด่นในเรื่องการประสบความสำเร็จมากๆ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่สองหน่อยนะสี่ถ้วย Elder of Wands จะเป็นในลักษณะของ คิงถือไม้ ไพ่ที่ร่วงเป็น The Hermit วันนี้ Hermit ร่วงบ่อยมาก ลัคนาราศีกันย์สันโดษใช้ชีวิตใช้สมาธิอยู่คนเดียวอะ เออ ชอบทำอะไรหาคำตอบด้วยตัวเองคนเดียว ไม่พึ่งพาใครไม่วุ่นวายใคร หรือเด่นในเรื่องการถือศีล ขออีกใบกองที่สอง หนึ่งเหรียญ เลขหนึ่งเลขสี่ Elder of Cups เออธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่อัธยาศัยดี เป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก อารมณ์อ่อนไหว เป็นคนที่เอาความสัมพันธ์เป็นหลัก เป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือกับทุกคน เป็นคนที่แคร์ทุกคนรอบตัวมากๆ มีเงิน ไม่ใช่ไม่มีเงินนะคะ <laughs> รับรู้ได้ว่าคนที่เลือกกองที่สองเป็นประเภทที่แบบว่าบทจะอยากอยู่คนเดียวก็อยู่นิ่งๆ ไม่ได้เดือดร้อนใคร บทจะอยากเข้าสังคมก็โอเคไปเลยจอย เออในช่วงนี้ถ้าสุขภาพไม่ดีจะเป็นปัญหาในบริเวณช่องท้อง บริเวณท้องปวดท้องไม่ค่อยแฮปปี้เลย ไพ่บอกว่า สี่ถ้วยเป็นลักษณะของคนที่ช่างเลือก เลือกเยอะมากๆ มีข้อเสนอ มีไอเดียอะไรเข้ามา ตัวเราเองก็ไม่สนใจ เบื่อนอย อยากอยู่ติดกับที่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไรเลย หรือเป็นลักษณะของการที่ในช่วงนี้เสนอไอเดียอะไรไปในเรื่องการงานพูดอะไรไปใครก็ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยมีคนแฮปปี้กับสิ่งที่เราพูด ตัวเราเองประสบความสำเร็จในเรื่องการงานก้าวหน้าในเรื่องการงานเข้าสังคมเก่งมีความสุขมากๆ มีไฟกับเรื่องการทำงานมากๆ ในช่วงนี้ถ้ายังไม่ได้รับข่าวดีหรือข่าวเอ่อของของรางวัลของพิเศษการเงินเข้ามา เดี๋ยวจะมีเข้ามานะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เราค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆอ่ะ ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สองหน่อย คนเกิดวันพฤหัส ลัคนาราศีกันย์ เมษค่ะ คนเกิดวันพุธ แล้วก็ธนู โอเค ขอดูหน่อยว่ากองที่สองดูเป็นยังไงในสายตาคนทั่วไปในสายตาคนอื่น เราดูเป็นยังไง เก้าไม้ ห้าเหรียญ เก้าเหรียญ สองถ้วย อืม Novice of Pentacle เด็กถือเหรียญ เออ มันไม่ได้เชิงเป็นเด็กถือเหรียญอะ แต่ก็ลักษณะใกล้เคียงกัน ในอดีตเป็นห้าถ้วยไพ่อะขึ้นมาประมาณนี้ค่ะว่า เราดูเป็นคนที่ก่อนหน้านี้มีในเรื่องของความเสียใจจมปลักกับความเสียใจ คนรอบตัวพยายามดึงเราออกมา แต่เราเองก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าไม่ใช่เรื่องของความเสียใจอะ จะบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่ดีเลย ฉันแย่ ฉันไม่สวย ฉันขี้เหร่ ฉันทำงานไม่เก่ง คือโฟกัสแต่ข้อเสียหรือความผิดพลาดในตัวเอง แต่กลายเป็นคนอื่นมากกว่าที่มองเห็นในข้อดีของเราหรือเรื่องดีๆที่เราเป็น เอ่อ โดยภาพรวมนะไพ่บอกว่าเขามองว่าคนที่เลือกกองที่สองเป็นคนที่มีความอดทนมากๆ อดทนเก่งมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ในจุดที่ก้ำกลืนฝืนทนมากแค่ไหน แต่ตัวเราเองก็อดทนจนผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็ทำในเรื่องที่ต้องทำให้มันเกิดความสำเร็จให้ได้ ต่อให้เหนื่อยต่อให้ยากแค่ไหน เราก็ไม่ทิ้ง เราก็ไม่เท เราก็สู้ เราก็พยายามจัดการ บางคนถ้าทำธุรกิจอะต่อให้ขาดทุนเข้าเนื้อ แต่ก็เลือกที่จะรักษาลูกค้า แล้วเขาก็มองว่าคนที่เลือกกองที่สองอะ อ่า ไม่ได้ติดขัดในเรื่องการเงินหรือเปล่า หรือรู้จักในเรื่องของการใช้เงิน ถ้ามี ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินก็จะหาทางแก้ไขด้วยตัวเองคนเดียวไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร แต่จากหน้าไพ่มองว่ากอง เขามองว่ากองที่สองไม่ได้ติดขัดในเรื่องการเงิน มีความสุขกับการเงิน ชอบใช้เงินคนเดียว ขี้งกด้วยนะ เออ เด่นในเรื่องของครอบครัวมีฐานะหรือเปล่า หรือว่ามักจะให้กับคนที่เปรียบเสมือนครอบครัว เขามองว่ากองที่สองเนี่ยรักตัวเองมากๆเลย ใช้ชีวิตสบายแฮปปี้กับการอยู่กับตัวเอง อยู่บ้านกับสัตว์เลี้ยง ดื่มด่ำกับตัวเอง ไม่ค่อยเข้าสังคม ไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร แฮปปี้อะ เออ ไม่ ไม่ได้ทุกข์ร้อนใจอะไร แล้วก็มองว่าคนที่เลือกกองที่สองเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตเก่งมากๆ โฟกัสแต่เรื่องของการเงิน แล้วก็ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง love yourself first มากๆ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ กองที่สาม คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ เด่นในคนที่ชอบในเรื่องโชคลาภเสี่ยงทาย คนที่ใช้ชีวิตแบบ บางคนอ่ะอาจจะต้องพึ่งพาคำทำนายหรือหมอดูตลอดเวลา เด่นในคนที่เกิดวันพุธ คิดเยอะคิดมาก เด่นในเรื่องคนที่ทำเกี่ยวข้องกับเอกสารการพูดการเจรจา อะไรแบบนี้ได้หมดเลย เออ อ่ะ หรือจริงๆแล้วคนที่เลือกกองที่สามอ่ะ เป็นคนที่แบบ อ่ะ ไม่รู้จะเลือกกองที่ไหน แล้วหน้าไพ่กองที่สามมันเป็นลักษณะของการเสี่ยงทายพอดีก็แบบ เออ กองที่สามก็ได้ลองดูแล้วกัน ก็ ก็ไม่รู้จะเลือกกองไหนอ่ะ อืม ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่สามหน่อยนะ สิบถ้วย The Devil สิบเหรียญเด่นเกี่ยวข้องกับ <laughs> เอ่อ ใต้สำรับเป็นสี่เหรียญ เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสิบ ในวันเกิดคนเกิดวันเสาร์ได้นะ คนเกิดวันพุธได้ แล้วก็ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็คนเกิดลัคนาราศีสิงห์ จริงๆใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ดี มีเงินหาเงินมาใช้เงินกับตัวเองไม่ได้สุงสิง ไม่ได้วุ่นวายใคร แล้วก็ไม่ได้อะไรกับใคร เอ่อ ไพ่กองที่สามออกมาในลักษณะที่แบบว่า ครอบครัวเป็นหลัก คนรอบตัวเป็นหลัก อยู่กับกลุ่มสังคมที่เยอะมากๆ บางคนเนี่ยเรารับรู้ได้ถึงการถูกควบคุมโดยคนในครอบครัว ใช้ชีวิต โดยกับคนในครอบครัว ใช้ชีวิตแบบว่า ไม่ว่าอาจจะเป็นความหวังของคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่บรรพบุรุษที่เคยทำไว้ดี แล้วก็พึ่งพา พึ่งพาและคาดหวังให้เราเดินตามรอยเขาหรืออะไรก็ตาม มันรับรู้ได้ถึงการกดดันในรูปแบบนั้น จนตัวเราเองอะไม่มีความแบบ เป็นชีวิตของตัวเราอะ บางคนถึงขั้นแบบ ไม่มีความฝันของตัวเอง แต่มีแต่ต้องไม่ทำแล้วอะ ไม่ได้ทำแล้ว เพื่อที่จะมาสานต่อธุรกิจของครอบครัว ได้เงินจากครอบครัว ให้เงินกับครอบครัว แบบนี้ก็ได้ หรือใครที่ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเลย จะกลายเป็นในเรื่องของการที่อยู่กับคนเยอะ วุ่นวาย มีความสุขดี แฮปปี้ดี มีเซนส์ มีสัญชาตญาณที่ดี อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สามหน่อย คนเกิดวันพุธ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนเกิดวันเสาร์ แล้วก็ลัคนาราศีตุล ธนู โอเค เราดูเป็นยังไงในสายตาคนอื่น คนทั่วไป คนภายนอกเนี่ย เราดูเป็นยังไงในสายตาพวกเขาเหล่านั้น สิบถ้วย เจ็ดดาบ ห้าไม้ The Empress ก็ยังยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับครอบครัว The Emperor อืม เกี่ยวข้องกับครอบครัวอำนาจเส้นสาย ถ้าสมมติเป็นสามเหรียญ เอาจริงๆไม่ว่ากองที่สามจะเป็นคนที่สู้งานด้วยตัวเอง เติบโตด้วยตัวเอง ทำธุรกิจของตัวเอง หรือทำอะไรด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายอ่ะ คนภายนอกอ่ะ เขาก็มองว่ากองที่สามอะโตมาจากครอบครัว ครอบครัวเลี้ยงดู คนรอบตัวเลี้ยงดู มีเส้นสาย มีต้นตระกูล หรือว่ามีใครคอยเป็นเส้นสายคอยผลักดันให้ จริงๆ เขามองว่ากองที่สามทำงานเก่ง ทำงานดี ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการพูดคุย หรือไม่ได้นิสัยเสีย หรือไม่ได้แย่อะไร ก็แฮปปี้ทุกอย่าง แต่เหมือนคนจะเอาไปพูดกันว่ากองที่สามอ่ะ ดูมีความสุขดีเนาะ ครอบครัวคอย support คนรอบตัวคอย support มีเพื่อนเยอะ มีสังคมเยอะ เราก็รู้แหละว่ากองที่สามอะพยายาม พยายามหนักมากด้วยตัวเอง ใช้ชีวิตหนักมากด้วยตัวเอง แต่เชื่อเหอะ มันมาถึงขนาดนี้ไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้พึ่งนามสกุล ไม่ได้พึ่งเส้นสาย ไม่ได้พึ่งบารมี อะไรอย่างเงี้ย เขาพูดกันแบบนี้ แล้วก็จริงๆบางครั้งเนี่ย กองที่สามเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่กองที่สามคิดหรือกองที่สามพูด หรืออาชีพบางสิ่งบางอย่างอะ กองที่สามไม่มีใครเห็นด้วย กองที่สามต้องลงมือทำเองคนเดียว แต่คน คนอื่นเขาจะไปพูดประมาณว่า ก็แม่มันช่วยไง พ่อมันช่วยไง เจ้านายมันช่วยไง ส่งเสริมไง มีคนหนุนหลังตลอด มีคนคอยให้ความช่วยเหลือ คอยสนับสนุน อย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วก็เขาก็พูด เขาก็มองประมาณว่าคนที่เลือกกองที่สามอ่ะ มีภาระหน้าที่ มีเรื่องให้รับผิดชอบเยอะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนดูแลคนรอบตัวได้ดี ก็เรียกได้ว่าไม่ถือตัว เออ ไม่เหยียดคนละกัน แต่บางทีถ้าไม่เห็นด้วยก็พูดออกมาเลย แสดงความขัดแย้งออกมาเลยว่าไม่โอเค ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่พูดมานะ ลอง ลองเสนอแบบอื่น ลองคิดอย่างอื่นดูสิ ประมาณนี้ได้เลย โอเคสำหรับคนที่เลือกกองที่ สาม ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ